เรื่องการสอบสวนนะครับก็คาดว่าน่าจะสรุปสำนวน เสนออัยการได้ภายในอาทิตย์หน้านะครับที่ที่ส่วนหนึ่งที่ ล่าช้าหรือใช้เวลาเกือบสามเดือนนะฮะก็คงเป็นเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐานเช่นพยานบุคคล พยานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับที่ จะเชื่อมโยงหรือ สามารถที่จะนำตัวผู้ต้องหาฟ้องต่อศาลอะไรนะฮะให้มีความเห็นทางคดี ก็คิดว่าคงอาทิตย์หน้าคงเรียบร้อยนะครับ
ในขณะนี้ล่าสุดที่จะอยู่ในสำนวนที่จะต้องฟ้องทั้งหมด กี่คนครับ
ตอนนี้มีผู้ต้องหาทั้งหมดเก้า เก้าคน
เก้าคน
ครับก็ยังเหลือที่ตามติดตามตัวอยู่สามคนที่ออกหมายจับเรียบร้อยแล้วนะฮะ
หลักทรัพย์ที่ผู้เสียหายที่จะในสำนวนเนี่ยนะครับ ยอดเสียหายเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ครับ
ปลัด สุพจน์ท่านยังยืนยันในในความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยห้าล้านห้าล้านบาทเศษอยู่นะครับยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็ก็คงเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนที่จะรวบรวม พยานหลักฐานต่อไปนะครับว่า จะเข้าข่ายที่แจ้งความเท็จหรือไม่ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางทางเราเนี่ยก็ยังรอผลการสอบสวนของปปช และก็ปปงในเรื่องของจำนวนเงิน ว่าเป็นเงินของใครมีที่มาที่ไปยังไงนะครับเพราะเพราะตอนนั้นเนี่ย ทางทางเราคงไม่ได้ไปรอตัวนี้เพราะมันสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ ถ้าเราได้หลักฐานปรากฏชัดนะฮะว่าท่านให้การเท็จตอนนี้มันเป็นเรื่องของผู้เสียหายที่ก็ยืนยัน กับพนักงานสอบสวน ว่าเงินที่เสียหายไปตอนนี้เราคงไม่ไป ทำอะไรตรงนั้นได้เพราะเป็นสิทธิ์ที่จะให้การใช่ไหมครับเราเราก็ต้องรวบรวมหลักฐานรับฟังและนอกจากเว้นเรามีหลักฐานอื่นที่ชัดเจนว่าเงินตัวนี้เป็นเงินของใคร ถ้าไม่ใช่เงินของท่านท่านก็ต้อง เข้าข่ายที่อาจจะให้การเท็จได้